องค์การสันนิบาตชาติ องค์การสันนิบาตชาติก่อตั้งในปี ค.ศ. 1919 หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยมีประธานาธิบดีวูดโรว์ วิลสัน แห่งสหรัฐอเมริกาเป็นผู้เสนอ เพื่อเป็นองค์กรกลางในการแก้ไขปัญหากรณีพิพาทระหว่างประเทศด้วยสันติวิธี และดำรงสันติภาพอันถาวร องค์กรสันนิบาตชาติประชุมครั้งแรกที่นครเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในปี ค.ศ. 1920 สมาชิก ประเทศที่เป็นฝ่ายชนะในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทุกประเทศได้ลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพเป็นสมาชิกขององค์การสันนิบาตชาติโดยอัตโนมัติ โดยประเทศที่แพ้สงครามสามารถเข้าร่วมได้แต่ต้องปฏิบัติตามสนธิสัญญาให้เรียบร้อยเสียก่อน ประเทศอื่นๆ หากต้องการเป็นสมาชิกต้องได้รับความเห็นชอบจากสองในสามเสียงของประเทศสมาชิก แต่สหรัฐแม้จะเป็นผู้ริเริ่มแต่ก็ไม่ได้เป็นสมาชิกเนื่องจากสภาคองเกรสไม่ยอมให้สัตยาบัน โดยอ้างว่าต้องปฏิบัติตามวาทะมอนโรซึ่งมีนโยบายไม่ยุ่งเกี่ยวและแทรกแซงการเมืองของประเทศฝั่งยุโรป วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ที่สำคัญที่สุดขององค์การสันนิบาตชาติ คือการดำรงสันติภาพและการป้องกันสงครามในอนาคต โดยมีหลักการในความร่วมมือดังนี้ ร่วมมือกันรักษาความปลอดภัยและความมั่นคงระหว่างประเทศ เป็นองค์การกลางในการตัดสินชี้ขาดกรณีพิพาทระหว่างประเทศ ร่วมมือกันดำเนินการลดกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อเปิดสัมพันธ์ทางการทูต
สำนักงานเลขาธิการ มีเลขาธิการที่ได้รับเลือกจากคณะรัฐมนตรี มีหน้าที่เป็นสำนักงานจัดทำรายงาน รักษาเอกสารหลักฐาน อำนวยการวิจัย และประสานงานกับฝ่ายต่างๆ คณะกรรมาธิการนะครับ มีคณะกรรมาธิการฝ่ายต่างๆ ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการกิจการด้านเศรษฐกิจและสังคม เช่น องค์การอนามัยระหว่างประเทศ สำนักแรงงานสากล และคณะกรรมาธิการฝ่ายดินแดนในอายัดนะครับ ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะครับ ทำหน้าที่เกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศในการพิจารณาคดีต่างๆ และกรณีพิพาทเกี่ยวกับพรมแดน ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศประกอบด้วยผู้พิพากษา 15 คนครับ ผลงานขององค์การสันนิบาตชาตินะครับ ผลงานที่ประสบความสำเร็จได้แก่กรณีหมู่เกาะอาลันที่สวีเดนและฟินแลนด์แย่งกันครอบครองในปี ค.ศ. 1917 นะครับ สวีเดนถือโอกาสนำกำลังทหารบุกยึด แต่ถูกกองทัพเยอรมันที่สนับสนุนฟินแลนด์ขับไล่ภายหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จึงมีการยื่นเรื่องให้องค์การสันนิบาตชาติพิจารณา โดยองค์การสันนิบาตชาติมีคำตัดสินมอบหมู่เกาะอาลันอยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของฟินแลนด์ แต่ต้องเป็นดินแดนปลอดทหารและมี สถานภาพกึ่งทางการนะครับ ผลงานที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ได้แก่เหตุการณ์รุนแรงที่เกาะคอร์ฟูในปี ค.ศ. 1923 นะครับ อิตาลีเข้ายึดครองเกาะคอร์ฟูของกรีซนะครับ เพื่อบีบบังคับให้รัฐบาลกรีซชดใช้ค่าเสียหายกรณีฆาตกรรมนายพลอิตาลีเอริโก เทรินี และชาวอิตาลีอีก 4 คน ซึ่งองค์การสันนิบาตชาติไม่สามารถยับยั้งอิตาลีได้ทั้งๆที่สองประเทศเป็นสมาชิกขององค์การนะครับ เหตุการณ์ต่อไปนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นรุกรามแคว้นแมนจูเรียของจีนในค.ศ. 1931 นะครับ องค์การสันนิบาตชาติก็ไม่สามารถดำเนินการลงโทษญี่ปุ่นได้นะครับ เหตุการณ์ที่แสดงความล้มเหลวที่ชัดเจนที่สุดนะครับ คือสงครามอะบิสซิเนียนครับ เมื่อค.ศ. 1935 อิตาลีได้ส่งกองทัพบุกอาบิสซิเนียนะครับ ในทั้งทางบกและทางอากาศนะครับ โดยไม่ประกาศสงครามและสามารถยึดกรุงอาดิบาบาได้ในปีค.ศ. 1936 ซึ่งสมัชชาขององค์การสันนิบาตชาติได้มีมติคว่ำบาตรไม่ติดต่อค้าขายกับอิตาลีแต่ไม่ได้ผลเพราะทางเยอรมนีได้ให้การสนับสนุนอิตาลีอยู่อีกทั้งอิตาลียังตอบโต้ด้วยการลาออกจากองค์การสันนิบาตชาติในค.ศ. 1936 นะครับ จุดอ่อนขององค์การสันนิบาตชาตินะครับ 1. ประเทศมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ กฎข้อบังคับใช้ได้แต่ประเทศที่ไม่ค่อยมีอำนาจและบทบาทมากนัก แต่ไม่มีผลบังคับกับประเทศมหาอำนาจเนื่องจากไม่ได้เป็นสมาชิกหรือลาออกไปแล้ว เช่น สหรัฐอเมริกา สหภาพโซเวียต และเยอรมนีนะครับ หลังก่อตั้งองค์การ 6 ปี เนื่องจากเป็นประเทศผู้แพ้สงครามและลาออกไปค.ศ. 1933 ครับ ญี่ปุ่นลาออกเมื่อค.ศ. 1933 อิตาลีลาออกเมื่อค.ศ. 1937 นะครับ 2 นะครับ ประเทศมหาอำนาจโจมตีประเทศอื่น ฝรั่งเศสและเบลเยียมเข้ายึดครองเหมืองแร่ถ่านหินในแคว้นรูร์ของเยอรมนี ทำให้เยอรมนีตอบโต้ด้วยการนัดหยุดงานทั่วประเทศและก่อวินาศกรรมนะครับ 2. ฝรั่งเศสให้การสนับสนุนโปแลนด์ในการโจมตีลิทัวเนียเพื่อเมืองวิลนานะครับ 3. อิตาลีโจมตีเกาะคอร์ฟูของกรีซนะครับ